มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา พี่น้องชาวนาเช็คด่วนครับเงินส่วนต่างประกันราคาข้าวงวดที่แปด ได้ส่วนต่างตันเท่าไหร่ธกสสิมีการโอนเงินเมื่อใด คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพบกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้นะครับมาพบมาพ้อกันในวันเสาร์ที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมก็ยังมีข้อมูลเหนือข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ยังติดตามกันต่อเนื่องนะครับสำหรับโครงการประกันรายได้ของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ทางคณะอนุกรรมการเพิ่นได้มีการเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงรอบที่หนึ่งงวดที่แปดแล้วครับพี่น้องครับซึ่งทางรัฐบาลหรือว่าทางนบขเพิ่นได้เคาะราคาออกมาเป็นงวดที่แปดแล้ว ดังนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องชาวนานะครับที่แจ้งเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนถึงสองธันวาคมหกสี่พี่น้องในกลุ่มนี้ครับอยู่ในงวดที่แปด ส่วนราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างในงวดนี้งวดที่แปดพี่น้อง ที่แจ้งเก็บเกี่ยวในงวดนี้นะครับจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างเท่าใดติดตามข้อมูลไปพร้อมกันครับ สำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่งงวดที่แปดครับพี่น้องครับที่พี่น้องชาวนานะครับ แจ้งเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนถึงสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีดังนี้ครับ หนึ่งครับกับเปลือกหอมมะลิ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสี่หนึ่ง บาท ได้รับเงินชดเชยส่วนต่างครับพี่น้องครับ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเก้า บาทต่อตัน สองครับกับเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบห้าจุดสี่สอง บาท พี่น้องได้รับเงินชดเชยส่วนต่างนะครับตันละ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้าแปด บาท สามครับข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เก้าพันแปดร้อยแปดจุดเก้าเก้า บาท ได้รับเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง บาท สี่ข้าวกับเปลือกเจ้า ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง แปดพันสี่สิบห้าจุดสี่สี่ บาทต่อตัน ได้รับเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ หนึ่งพันเก้าร้อย ห้าสิบสี่จุดห้าหก บาท และสุดท้ายครับข้าวเปลือกเหนียว ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับอยู่ที่ แปดพันสามร้อยแปดสิบสี่จุดศูนย์สอง บาทต่อตัน พี่น้องจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ สามพันหกร้อยสิบห้าจุดเก้าแปด บาท และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับสำหรับการเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรปลูกข้าวนะครับงวดที่แปดแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องก็เปิดเมืองสมุดเขียวนะครับว่าพี่น้องแจ้งเก็บเกี่ยววันที่เท่าไหร่งวดที่แปดนี้ระหว่างวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนถึงสองธันวาคมหกสี่นะครับเป็นงวดที่แปดดังนั้นแล้วนะครับเงินชดเชยส่วนต่างเข้าแต่ละชนิดนะครับก็ไปเบิ่งย้อนหลังนะครับที่กับผมได้ลงคลิปไว้ในเบื้องต้น สำหรับการโอนเงินของธกสนะครับหลังจากนี้นะครับสามมือทำการที่มีการเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับทางธกสก็จะเริ่มโอนเงินให้กับพี่น้องนะครับข่าวล่าสุดครับจะโอนวันที่สิบสามธันวาคมหกสี่นะครับสำหรับงวดที่แปด สิบสามธันวาคมหกสี่หรือว่าเร็วกว่านั้นนะครับ จังใดจังใดแล้วก็ขอให้พี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกท่านได้รับการโอนเงินการเยียวยาจากทางรัฐบาลกันทุกผู้ทุกคน ก็สำหรับพี่น้องในคำว่าเมืองคลิปนี้แล้วจะเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็ที่ฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พอกันไหมคลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ